ตีหนึ่งที่หนองคายยังคงนั่งอยู่เปิดแต่ใจฉันยังลอยขึ้นฟ้าเธอไม่กลับมา ตีหนึ่งที่หนองคายฉันยังคงนั่งอยู่เดียวเดียวเราอยู่ในแววแต่ว่าใจฉันมันยัง empty เสียงเพลงเปิดเบาๆนั่งคิดถึงวันดีๆแต่สุดท้ายเธอเลือกเขาฉันได้แค่นาทีเธอบอกว่าเราจบกันแล้ว ไม่ต้องโทรมาให้มันแล้ว แต่เธอไม่รู้เลยว่าฉันยังอยู่ที่เก่า ที่เคยนั่งข้างเธอแต่อ้อมกอดนี้ไม่มีเขา Baby ฉันยังคิดถึงเธอ แต่เธอคงอยู่กับใครคนคืนนี้ลมหนาวพัดมาที่เดิม แต่ว่าอ้อมแขนฉันมันยังว่างเปล่าตีที่หนองคายมันเหงาเกินไปเลยก้าวขึ้นฟ้า say goodbye เธอไป Smoke ลอยขึ้นฟ้าแต่มันไม่ช่วยเราไรและเธอรักมันต้องเจ็บเป็นคืนนี้ขอเมาให้ตาย Henny on my lips but you ain't by my side เพื่อนบอกให้ move on แต่ใจของ move ไม่ไหวมองไฟถนนมันยังคงเปิดแต่เธอไม่กลับมาฉันเลยต้องจุดไฟให้ตัวเองให้มันลุกขึ้นมา Henny on my lips but you ain't by my side เพื่อนบอกให้ move on แต่ใจคง move ไม่ไหวมองไฟถนนมันยังคงเปิดแต่เธอไม่กลับมาฉันเลยต้องจุดไฟให้ตัวเองให้มันลุกขึ้นมาแต่ถนนที่เธอเคยซ้อนท้ายแต่ตอนนี้เธอไปกับเขาฉันเลยต้องเปิดไว้เธออยากลืมฉันก็ไม่ต้องฝืนแค่เธอรู้ไว้ว่าฉันยังยืนอยู่ที่เดิม Baby ฉันแค่เมา ไม่ได้โทรหาเธอ แค่คิดถึงวันเก่า แต่เธอคงไม่สนอีกแล้วตีหนึ่งฉันแค่เมา ไม่ได้โทรหาเธอ No, no แค่คิดถึงวันเก่า แต่เธอคงไม่สนอีกแล้วที่หนองคายมันเหงาเกินไปเลยก้าวขึ้นฟ้า say goodbye เธอไป Smoke ลอยขึ้นฟ้าแต่มันไม่ช่วยเราเลยและเธอรักมันต้องเจ็บเป็นคืนนี้ขอเมาให้ตาย Baby, you know what it is ตีหนึ่งที่หนองคายแต่ใจฉันอยู่ที่เดิม ถ้าเธอเจอคนใหม่ก็ขอให้โชคดีแต่คืนนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้